สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพจสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคน วันนี้ NamDaeng ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในแบบมีชื่อว่า Anime Shadow นะทุกคน วันนี้เป็นอัปเดตที่ สาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตนี้เป็น Anime One Punch Man นะครับ ก็คือพี่โลนนั่นเองนะ พี่โลนใส่ชุดนอน <laughs> อ่ะทุกคน อันนี้พี่ก็ cover อ่า One Punch Man เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไง หน้ายิ้มอย่างเท่อะปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงินเปิดด่านเท่าไหร่นะครับ ก็คือเงินเปิดด่านอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ไป let's go ในตัว map นะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะ เป็นตึกของ One Punch Man เลยนะทุกคน ใหญ่ไหม เป็นตึกนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ตึกนะ ที่จริงน่าจะมีแบบสุ่มไข่สองที่เนาะ แบบตีบอสสุ่มไข่แบบสองที่ มันจะได้แบบไม่แย่งกันตรงนู้นนะครับทุกคนไปทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าเงินสุ่มไข่กี่บาทครับทุกคน อย่ากดผิดนะน้อง อันนี้คือเป็นตั๋วนะ อันนี้คือเงินสุ่มไข่นะครับ ปกติอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมไอไอที่สุ่มไข่อ่ะอย่าเดินผิดนะน้อง ตั๋วน้องหายหมดนะ อันนี้นะครับ เงินนะครับ เงินเปิดไข่อยู่ที่ห้าแสนหกต่อฟองนะครับทุกคนห้าแสนหกต่อฟอง อันนี้คือแบบ shiny นะทุกคน รูปดาวเป็น shiny นะ สมมติถ้าเราไม่เอาแบบ shiny เราก็กดออกนะครับนี่ อันนี้คือไม่เอา shiny ไม่เอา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 แบบนี้ไม่เอานะครับ หรือว่าถ้าเอาสีแดงเป็น shiny แล้วก็กดเปิดไว้นะ ประมาณนี้นะทุกคน นี่แล้วก็เอามาใส่นะครับ ประมาณนี้ แล้วเรากดเปิดยาวๆเลยนะครับทุกคน อ่าแล้วก็สัตว์ขี่ของอาด่านนี้นะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายจิ้งจอกนะทุกคน ถือว่าก็คือเท่พอสมควรแหละ เป็นจิ้งจอกเท่ๆเลยสีดำๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาด่านนี้ต่อครับคนดู เดี๋ยวพี่พาไปด่านด่านรองสุดท้ายต่อนะครับ เพราะมันเอามาใหม่นะ นี่มาตรงนี้เลย มีโอกาสได้อันหนึ่งสองอันอ่ะพี่คิดว่าเอามาก็ดีแหละเพราะจะได้แบบไม่ได้มงกุฎก็ได้เนี่ยสองอย่างอ่ะคนดูสีแดงอ่ะมันจะได้มีโอกาสได้บ้างนะ แต่พี่หมดแล้วครับศูนย์เลยศูนย์ทับหนึ่งเลยครับ หมดเกลี้ยง ไม่คิดว่าจะเอามาไงคนดูนะครับ นี่เอามาใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวดูดิว่าเขาปรับอา rate ยังนะ เอ้าทำไม เก้าสิบหก อ่ะ เมื่อคืนยัง เจ็ดสิบหก อยู่เลยนะทุกคน common อ่ะ อันนี้มัน เก้าสิบหก แล้วเหรอ คือเขาปรับใหม่เหรอ หรือยังไงวะคนดู ตอนที่พี่ stream นะ มัน เจ็ดสิบหก นะ common นะคนดู มันปรับขึ้นเหรอวะ <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ อันนี้ของมาใหม่ไหมอุ้ยมาใหม่ lucky ศูนย์จุดสอง เปิดไข่ อันนี้เหมือนเดิม เปิดไข่หนึ่งอุ้ย อันนี้เท่ว่ะ lucky ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่าไหร่ lucky ที่พี่คิดว่าดีสุดนะ ก็คือไข่เนี่ยดีสุดแล้ว พอเปิดไข่ได้อีกหนึ่งฟองนะครับทุกคน ถือว่าแจ๋วมากอันเนี้ย น่าจะดีสุดแล้วแหละ คิดว่านะสำหรับพี่นะ เออแบบสายเปิดไข่ หรือว่าสาย อี เอ็กซ์ พี ก็คืออันเนี้ยน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ ต่อไปนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างนะ เป็นรูปกล่องของขวัญนะ ให้น้องๆกดไปนะครับ นี่อย่าลืมไปทำภารกิจนะครับ ก็คือไปกดติดตามเขานะ เหมือนเอามาเพิ่มใหม่นะ ไปกดติดตาม follow เขาด้วยนะจะได้แบบของเปอร์เซ็นต์เยอะมากทุกคนเห็นไหมห้าเปอร์เซ็นต์อะไรมาเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับถามว่าอ่าพี่ครับอ่าตัว ตัวลับคือตัวอะไรก็คือโบลอสนะครับทุกคนของด่านนี้นะเดี๋ยวพี่ดูนะครับโบลอสแบบ R Evo แล้วนะครับประมาณนี้เลยเป็นร่างขาวนะโบลอสร่างขาวเป็น Evo นะครับถือว่าแบบค่อนข้างแบบโคตรเท่แบบสยองขวัญเลยแหละทุกคนโคตรเท่อะโคตรเท่อะเท่ๆมากๆเดี๋ยวเราไปดูต่อครับทุกคนนี่อันนี้คือเหมือนคล้ายๆลงห้องนะครับก็คือเป็นแบบคล้ายๆห้องสีขาวนะประมาณนี้เลยมันก็จะมีของอะไรต่างๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับของอะไรต่างๆนะทุกคนพี่ไม่สามารถเข้าได้นะครับก็พี่ไม่มีลูกแก้วไอ้เลขห้านะเดี๋ยวพี่ให้โค้ดเลยดีกว่าครับทุกคนโค้ดลูกแก้วนะอันนี้คือโค้ดลูกแก้วนะทุกคนเห็นไหมจะได้ลูกแก้วอ่าลูกแก้วเจ็ดอันแล้วก็หกอันนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ได้ตั๋วด้วยนะครับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอัปเดตที่สามแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครแบบอ่าไม่มีแบบไหนเล่นก็มาแบบนี้ได้นะครับใต้คลิปพี่เลยนะครับแบบนี้สนุกสนุกแน่นอนครับหรือว่าถ้าใครเล่นยากๆก็มาดูพี่ stream ได้นะครับทุกๆหนึ่งทุ่มนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี